ก้าแม่แลเรียกโครงการบ้านเพื่อไทยโควิดเจเขกงางหุ้มเมียคัลุอจะได้ฮาปตาตี้ชนนีตีฮาปาจนาวรีฮาปารอ,อย่าหนีนาฬิกาตียาธาเรียกโครงการเชวอคัลลุอเมตากิจลาออกลิกตูโยเจี่ยเยไดพาแลตีเยตาตาวิกาจอแลคอนโดตีผักกะจอวิเจีออ่เข่ยกอเชวอคัลลุตีฮาปาเวียเรนี่คือกลับผ่อนเวโกวนาติฮาปาเวีย โอฮิบะเรกาตกคือไกวิเจคแเตะเน่คือออเซภาพแพกาวิแลเรกอชก็คขะไกเจเฮโกเงินเดามาจกับแพวิเจแมววิอนยุรหุยติเผาเงินเดาเรมาจกับแพวิเจคือ่าติฮาปาเวลโอฮิบะตาแสกไกวิเจชและดอรตาวิแลงาคือไทมิงกอคโลแชตาวิมียาเยมาจวชมาจาวิโยเรือเราก็เยวิเชมากา เร่ติพาลกัวก้าติเล่ฟูกาเวธนาคาบัญชีออโครสติเม้นมาจอวิทัปโตธนาคาฟูจัตเซเลเยวิเชกามาพาวิโยเอโกงาฮือมาวิม่มีญติพาเร่เยมาวิเชกะวิทัปโตชูวิเยงาเชียวินะเร่นุชเซช็ของงาเชียวกะอ่าเนี่คือวีมมมาแผ่เล่ลอกูงาเชียวิทับปโตชูมอแผ่วิโยจราปะตจุอยารัฐบาลกงาคือแท้ไม่มีอ่ะชอออปู เยจิแมรีเฉลรี่ยโครงการบ้านเพื่อไทยเขไวนะแก้วกาโครงการเจาะครนโดมตตาคืออ่าจะไกตโยจจแมรีเตสสุนีเตฮาปะจันนารีฮาปะทาอ่าเยเตผามาลตุโยเจแล้วกาเตกไกตุวิอติกาเลเตกลตุกมะฮิโลเมลิยวเยอนยาลาหุยเตผา อาอามิลอเวอออตีมีกืกอนาะเรียวออกาะเจต,ต,ตีเต็กไกตุเฮเจออลอปเปิลตาตุเวแลเฮก้กคากาเตะเา้าตาตุเลเกอก็เรียวออกกาเวเชแลมอาสถานีกลางกรุงเทพเรียกอภิวัตเชียงราช ทนบุรีและรีจัหวาจิม nah. ่ยอคโรเจติเจแค่ก่วออย่าปิลาเวลกอชสก็อจิเหลอเซพาตแกาวินะแค่กัจชะกาอาจุยาอ่ารัฐบาลิคอรอโมคโรจีดะเลจิชิปือวิโยเจแค่แต่แลจเวลคโรพูเยกไกตุเวกาเตฮักคอตซลา จิแม่เรียงาหูมียาติผายเยกาเชตัวโปเรียกงาหูไทชอเยกาเชตัวโปก็เวียโครงการชอโคโลเตกตัวเวนะเขาก็งาหูจิ้งไมกะติจังหวะเรียอาโอกาสเรียกคโลเกตาวิโยเรียเขาก็ติฮับป้าวิยะออฮิบะกาตาเซวิเจเขต่ละโครงการชอโคโลเรียกงาหูเยวุเช่เผวิชอติผาเรียกชุดแต่ตาวิโอเรียกข้าจอวิโยอาสสติชีของคู่เว เรียกใครเตเล่เย่มาจโจโจเฮวิชอติพาถาอลอดอนปิตุโยเจใครเตเล่เรียกเพศซาปซาวิชติเผาออปูม,มาเฮลอรีเยชติพาแลหายา,วยาออกาว่ายาปูเพศวิเจ่ชดาบปโต อากาตีจ่าเลพูกาเวน่าฮับปับูนาเลงง่ามือขัวมากระไรเจง่ามัวฮอเวติพาโครงกาเฉอะคอโลเลอเมกุเลว์แผวิเจเลเยติพาว์แผวิเจตีฮับปาเวออฮิบะตาเสวิเจแมเรียกขวอววิอ๋เนี่ยลาหุยาติพาหนูคือออรรถติพาไรละเอียเรียกคาบเอวิอ๋อเจอติพาชิก้าวิล็อกโอเลเว็บไซต์บ้านเพื่อคนไทยดอคคอมโควิเฉาะคอโลรวยเลนหนคือจานีแผวิโยไม่กะเรทธนาคารอาคารสงเคราะ แม่กาทออสอกเวธนาคารไตเผาคโลเล่หนูคือจานันแผววิโยเลชการ์คือไทมิงกอคโลไทชออปูเยเชกือโครงการไปผ่างาคือไทมิงกอลโอลอออกาตาติไกตุโยเจออกาวิชกะกุธิพอเลกุธิพอแซกกลอามีลอเดกือเป่าเรียมีลอวิมีกอเตียเยเวเจโกมาเลกสถานีกรุงเทพอภิวัตพ่อเชียงรัฐ อาทบุรีแล้วจังหวัดจี่ใหม่จีเรียกคาเปื่อยคเปยน้าเรียวโอกาสเจตีเหจเรียกแขกว่าย้อนี้และหุยาติกาลิเล่อกับออร์ลัสตาติพะกับคาเดอ่าพอนาเลียวนีเยมาเจอเฮเวชชติผะอปูดจ้าวิโอหยาเพววิโยแต่ก็แลงะคือราหุยาถ้าออร์ตาติพะอยู่เวลาแล้วจะเคยเข้ามาละวิโยแม่